สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำแกงป่ามะละกอหมูสับค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่การได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูเลยค่ะ เมนูง่ายๆแต่รับรองว่าแซ่บแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกแล้วค่ะ ความแซ่บก็มีนะคะ วันนี้ค่ะพี่การใช้เป็นหมูเนื้อแดงบดละเอียดนะคะ ประมาณ 300 กรัมค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือมะละกอของเรานะคะพี่การได้ซอยเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้มะละกอจะค่อนข้างแบบเหมือนใกล้ๆจะสุกนะคะ แต่ยังเขาจะออกหวานๆอร่อยค่ะพริกแกงคั่วประมาณ 150 กรัมค่ะ มะเขือพวงนะคะ 1 ถ้วยเล็กนะคะ ตามด้วยค่ะพริกอ่อนเขียวแดงก็ประมาณสัก 5-6 เม็ดนะคะ เราก็ซอยนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย กระชายซอยค่ะ 1 ถ้วยค่ะ พริกไทยอ่อนนะคะ พริกไทยเม็ดอ่อนนะคะ ประมาณ 2-3 ช่อนะคะ ช่อยาวๆแล้วเราก็มาตัดเป็นช่อเล็กๆนะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ประมาณสัก 10 ใบนะคะ น้ำปลาค่ะ ประมาณสัก 5-7 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เราสามารถเพิ่มและลดปริมาณได้ค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราชิมดูก่อน เอารสที่เราชอบเนาะ ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำแกงป่ามะละกอหมูสับของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ มะละกอของพี่การเอามาจากต้นนะคะ ที่สวนนี่แหละ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงคั่วของเราลงไปเลยค่ะ ต่อขั้นตอนนี้เราก็เอาทัพพีนะคะ หรือกระบวยก็ได้ค่ะ ยีให้เขาแตกตัวนะคะ ให้พริกแกงคั่วละลายค่ะ ส่วนน้ำต้มเนี่ยพี่การเนี่ยได้ต้มมาแล้วนะ เดือดแล้วนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ เราต้องทำให้น้ำเดือดก่อน อุณหภูมิจะได้ถึงนะคะ 100 องศา ต่อมาค่ะ ใส่เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ตัดด้วยค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลทรายไปตัดรสนิดนึง มันก็จะทำให้เรามันเค็มอย่างเดียวอะ มันจะไม่กลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่กระชายซอยของเราลงไปค่ะ ตัวเจ้ากระชายเนี่ยจะทำให้เรานะกินน้ำแกงของเราเนี่ยหอมนะคะ พอเดือดได้ที่เราก็ใส่หมูสับของเราลงไปนะคะ เราก็เอากระบวยนะคะยีให้หมูสับเขาแตกตัวค่ะ เวลาเราซื้อหมูสับมานะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็น สันคอหมูจะทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยนุ่มค่ะ นุ่มแล้วก็เราไม่ต้องเวลาให้ทางร้านเขาบดเนี่ยไม่ต้องผสม หมูสามชั้นนะคะ พอยีได้ที่แล้วเราก็ปิดฝานะคะ รอเดือดสักครู่ค่ะ พอเดือดรอบนี้นะคะ ให้เราใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ใส่เลยค่ะมะเขือพวงนะคะ พอเราใส่มะเขือพวงลงไปแล้วเราก็ตามด้วยมะละกอของเราค่ะ มะละกอนี้เริ่มจะหำๆและจะไปทางสุกแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าถ้ามะละกอหำๆเนี่ยเวลาเราทำแกงส้มนะคะ หรือเอามาปรุงอาหารรสชาติจะดีค่ะ เราก็ใส่ด้วยนะคะเม็ดพริกไทยอ่อน ปิดฝาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้เดือดอีก หนึ่งรอบ เดือดรอบนี้เราก็จะต้องใส่ พริกอ่อนเขียวแดงแล้วค่ะเปิดฝาโอ้โหกลิ่นหอมเชียว น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เห็นไหมคะเมนูง่ายๆมะละกอทำกับข้าวก็อร่อย ผัดไข่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆมะละกอนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกอ่อนลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ เราก็เอากระบวยนะคะ กดเขาลงนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะแกงป่าของเรา กลิ่นหอมมาก น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ สุดๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือจะเพิ่มไข่เจียวอีกสัก 2-3 ฟอง โอ้โห อย่าบอกใครเชียวมื้อนี้ ประหยัดและอร่อย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่ามะละกอหมูสับของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ